สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวย เมื่อนี้แม่น้อยพารวย กะสิพาขอหวยนำ ไก่นำโชคเนาะค่ะ ไก่นำโชค สิกิก เลขให้ตองวด ตัวใดเฮากับมาไปเบิงนำกันเนาะค่ะ มาไปเบิงไก่นำโชคสินำโชคให้สมซื้ออีหลีบอมาไปเบิงไปส้มนำกันเนาะค่ะ นำโชคอีหลีดู
งวดที่มาวันที่ไหนก็บอกนะ
งวดวันที่สามสิบ นำโชคใส่ปีใหม่ดูละ นั่น
หยิบออกมา
ตัวใดละบานนี้
ตอดออกมาแล้วก็หยิบมาว่า
โอ้เพิ่นหยิบ เพิ่นหยิบตัวนั่นแหละ นายนางเอาออกไหม
ให้เพิ่นหยิบออกไปนอกเป็นตัว
เอาเพิ่นหยิกแล้ว
ใส่
นี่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 
นี่บ่
เออนั่นแหละอันเพิ่นหยิก เอาอีกละได้ตัวเดียวเอาอีกเอาอีก ไปเอาอีกมันได้ตัวเดียวนึง
หวานนั่นครบ
อืมเดี๋ยว
มันมาท่านได้ครบ
เดี๋ยวเขาก็กลับมา เอาเอาโชคเร็ว
ไปเอาอีกไหมละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ออกมาเบิ่งดูมันแม่นตัวใดแท้
เอาอีกละเอาอีกมาเอาอีก
มาเร็วมาเร็วเจ้านำโชคเร็วลูกเร็วมาอ่ะเอาลูกอ่ะอ่ะ อ่ะ
ๆเอาตอดตอดข้าวขึ้นมา
จิกมาละจิกมา
เอาเร็วเจ้าโชคเร็ว
อันเพิ่นเพิ่นจิก ไว้แต่ก่อนแต่เฮาบ่ทันได้ตั้งกล้องคนนี้ตัวหนึ่ง เพิ่นมาว่าจิกอีกแหม นี่ตัวเพิ่นจิกไว้แต่ก่อน เบิ่งน้ำกันค่ะ ไก่นำโชค เพิ่นจิกให้ นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาอีกแล้วนะ
เอาสามตัวดูละเอาสามตัว สามตัวสามตัว
เอาเจ๋งๆดู
เก่งเก่งสามตัวดู นี่ตัวที่สองเพิ่นจิกให้ค่ะ เพิ่นจิกให้
บุตรสีดอก
ตัวที่แรก ตัวที่แรกแปด ตัวที่สองสี่ พันกระดาษให้เพิ่นจิกให้ค่ะ ไก่นำโชค ไก่กับว่าคือไก่บ้านเฮาดีเบิงดูไก่
ไปต่างประเทศอีกนี่
ไก่นุ่งส่งแหม เคยเห็นว่าพี่น้อง เอฟ ซี ไก่นุ่งส่งนี่นะ
คุณเห็นบ่แกอยากออกกล้องคุณเห็นบ่รู้จักพร้อมเด้ อ้าเก่งจังเลยเก่งจังเลย
เพิ่น เพิ่นจิกให้แล้วเพิ่นจิกให้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคนก็สินั่งไปอีก ไปเอาอีกตัวนึงลูกไป
เพิ่นจิกให้ได้แปดกับสี่แล้ว มาเอาอีกให้มันได้ตัวที่สามดูละ นำโชคเอ้ย
เดี๋ยวเขาก็ไปอีก
มันจิกให้มันได้ตัวที่สามดูเร็วๆ มามามา
ต้องใช้เวลาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า มันบ่มีอันแนวรอเพิ่น
ที่แรกฮอดบ่ได้อันนั่น ว่าง ปรับลง จิกแล้ว
แรง แรงวันแล้ว
ฮอดพันกระดาษฮอดบ่ทันได้แล้วไปจิกเอาเลขแปดมากก่อนหมู่เลย
เลขติดแปดงวด
บาทอันพันแล้วเพิ่นไปไปจิกเอาซีมาบาทนี้ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ ล่องเอาไป เสี่ยงโชคล่องเบิงเด้อค่ะทางช่องเฮาก็ให้เบิงเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะ ทางช่องเฮา เป็นเพียงสื่อกลาง ให้แนวทาง พี่น้อง เอฟ ซี ไปเสี่ยงโชคใส่ปีใหม่นี่เนาะค่ะเมื่อวันที่ สามสิบธันวาคมที่สิฮอดนี่ เสี่ยงโชคจากไก่เนาะค่ะจากไก่นำโชคค่ะ เพิ่นก็จิกให้ตัวที่แรกกับแปด เนาะค่ะตัวที่สองกับสี่ พี่น้อง เอฟ ซี มากบ่ ถ้ามากก็จังค่อยเก็บเอาไปเด้อค่ะลงทุนเด้อค่ะถ้าบ่มากเข้ากะ
ออกวันหยังหมดสิมา แม่น่ะ
หืม
ออกวันหยังหมดสิมา
วันโชคอ่ะ
หน้ามึงโล
เอาลูกอ่ะเลย เดี๋ยว
อีกแม่ละ ขอโชคขอลาภน้ำดูเมื่อวันที่สามสิบนี่
ให้โชคอีแม่ดูเร็วๆสามตัวลูก เอาเร็วๆเร็วๆโชค
เอาสามตัวเร็วๆ
กดอยู่ข้างใต้
เออ
โชคโชคเร็ว โชค โชค
มามามาอย่าเลียนตัว เอาอีกตัวหนึ่งให้มันได้สามตัวดู สิได้ทั้งบนทั้งล่างบ่
เร็ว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  ไป เอาเร็วเร็ว
มันเศร้าเห็นแล้ว
ให้สองตัวเท่านั้นละตี
มันเศร้าแล้ว
ไม่บังคับข่มขืนเลย
ถาถาน้ำยางไปเห็นบ่เจ้าเห็นที่แล้วมันยางไปจริงได้บ่
เออ
นะ
บอกมันเศร้ายิกแล้วแต่มันยิก
โอ้ยให้เท่านั้นละบ่
ไม่อยู่น้ำกันมาถามพ่อพ่อ
แต่มันจริงมันจิกแล้วเนี่ย
ได้อีหลี
ก็บ่เห็นแล้ว
อืม
แปดมีแปดอีกเพราะว่าเฮาเกี่ยงออกมาก็ติดแปดอยู่แล้วบ่
บ่เห็นบ่เห็นพ่อบ่ได้ไปไส
พูดมันไปจิกแต่
บ่เห็นมาทางนี้
พับให้แล้วบ่เนี่ยแปดน่ะเออ
แปดน่ะ โอ้มันแบบมันอีกตัวเก่าตัวสั่น
นั่นละบ่เห็นมาทางนี้
มันยิกอยู่เก้าสามเทียแล้วเนี่ย
โอ้
มันมันมันก็วางปุ๊บมันหยิบทีละสองอันมันเฮียงอยู่กันกันแต่ก็ยินนะนะปุ๊บมาแล้วยางประหารไปนี่
ไปเรียนอยู่ทั้งเฮียนทั้งบ้านนั่นหนังสือมัน
เพิ่นบอกมันหยิบมาสองอันเพิ่นบอก
บ่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งก่อนหามึง
อืม
ให้มันแต่งตัวก็สู้มึงแต่งตัวกับรายการก่อนมึงเข้าซอง YouTube กูดิบักหามึง มึงแต่งตัวรอได้ไปสมไก่ปลานะ มึงสมไก่ปลานะมึงจะเห็นขายหนานะ มึงไม่ได้กินหัวอาหารเด้ แต่เขากินเขาเรื่องผัวบ่ได้มึงรู้อะไร
<laughs> เพิ่นน่ะเบิ่งเพิ่นแต่งตัวอยู่เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
อืม ตะกี้เพิ่นบ่แต่งนี่ตะกี้น่ะเพิ่นบ่แต่งนี่เออรู้นี่รู้เรื่องนี่นี่
เออ
มึงจะรู้เรื่องโดนเลยนะ
เบิ่งเพิ่นร่วมแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่เพิ่นน่ะ
หวีผมหวีคางอยู่สิ
ว่ากันจะออก
เดี๋ยวเฮาเผลอพุ่นละ
เออ
จ้ะ
ขออีกตัวหนึ่งดู
ใจเย็น
แต่แม่เอาวัดดงนะเพื่อนกับตัวมันสีอันนั้นให้เด้
แล้ว
โอ้ยอันนี้เพิ่นจิกปรับโลดเนาะ
อันนี้มันยิกก่อนแล้วมันยิกไปแล้วหลายเที่ยวอยู่แหละตามนี้นะหน่อยไหม ยิกแล้ว ไม่ได้รับพับไปแล้วพุ่นน่ะ
ให้เท่านั้นบ่
มันยิกนี่แปดมันสองเที่ยวสามเที่ยวกว่ามันหนึ่งเที่ยวสามมันเถอะ
ให้เท่านั้นบ่บังละ โชค ให้แค่สองตัวบ่
บ่มัน มันเศร้าแล้วแต่แต่ว่ามันมันไปตีแล้ว
โอ้ยก็ใส่เวลาเนี่ยดอก
บ่ปลูกตีนไปแล้วนี่
แม่นบ่ได้อันนี้โดนเนาะ
เออเนาะเออ
ข่อยพันอยู่ยังบ่ทันได้แล้วเนาะ
อื
ใครเต้นไปจิกขามือตัวน่ะ
ม เดี๋ยว
ผมมันเห็นอยู่เนาะ
เจ้าก็เจ้าเว้าเขาสิกด <laughs> ย่านตายเนาะ เอาโชคเอาใจแม่สองตัวเท่านั้นบ่ลูก ให้สองตัวเท่านั้นบ่ มาเอาอีกตัวหนึ่งดูตัวที่สามน่ะเร็วๆมา
ให้เท่านั้นล่ะบ่ได้อีกดอก
ไปแล้ว
ให้สองตัวเท่านั้น
ไปแล้วพี่น้อง ให้สองตัวให้ เพิ่นจับให้แปดกับสี่ แปดกับสี่นี่เป็นจังใดเนาะเป็นเลขติดบอกหรือจังใดหรือสิออกใส่กัน
บางหนึ่งหันแปดสามบัดนี้แปดสี่ก็บ่แน่แล้ว
เอาเจ้าแขวงแปดสามหนึ่งแปดเนาะมันก็แปดสี่เขาได้ตัวใดก็แปดห้าบ่เคยได้ของเราน่ะ
เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้
แปด
เราเราไปก็แปดนั่นก็
อพี่น้องเอฟ ซี
แปดห้า
นี่นี่มันก็มาสี่บอกมันก็มีหนึ่งมีสองหมอข่อยไปอยู่
นี่ค่ะเลขที่เพิ่นจิกให้
เดี๋ยวไปหาถุงมาใส่นี่ค่ะ
ที่ไก่นำโชคจิกให้
หาถุงใส่หมากใหม่
เพิ่นก็จิก เลข แปด ก่อนหมู่เนาะค่ะเลขแปดนี่เพิ่นสิจิกตั้งแต่ตอนพัน ตัวเลขว่าท่านในเสร็จพุ่นค่ะ บัดเพิ่นมาจิกอีกเที่ยสองเพิ่นก็มาจิกเลขสี่นี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ขันมากกะจังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มากเข้ากับผ่านไปอ้าวล่ม
เขาก็โต้ไปปล่อยเขาว่า
ค่ะขอเลข น้ำไก่นำโชคเพิ่นกะจิกออกมาให้ แปดกับสี่เนาะค่ะ แปดกับสี่คือ ตัวเลขของไก่นำโชคเนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเฮาเนาะค่ะ ไก่นำโชคค่ะไก่นำโชค จิก เลขให้เนาะค่ะเพิ่นจิกที่แรกเพิ่นก็จิกเลขแปดต่อมาเพิ่นก็มาจิกเลขสี่เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มักบ่ถ้ามักก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเฮากะผ่านไปเนาะค่ะทางช่องเฮาก็มีหน้าที่ หาตัวเลขมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ติดตามกันเนาะค่ะ ถ้ามักก็จังค่อยแคปหน้าจอเอาไว้เก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะขอให้ เอฟ ซี เฮาถูกหวยรวยเงิน ในวันที่สามสิบธันวา นี่เนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภใส่ปีใหม่ กันสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีค่ะ